สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจิ๋มมา ทะเลยามค่ำค่ะพี่น้องค่ะหนาวหนาว หนาวพี่น้องหนาว อ่ะเอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทะเลกันค่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำเต็มฝั่งเลยค่ะพี่น้องคะ เมื่อน่ะ น้ำมันขึ้นเนาะ เนี่ยช่วงกลางคืนน้ำทะเลมันขึ้นค่ะพี่น้องคะ
ขอบคุณด้วย ให้สกูตเตอร์มาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน อ่าวันนี้ผมจะมาโชว์อะไรเอ่ยยัง
ตัวทะเล
มาดูทะเล อ๋อมาดูทะเลมีสกูตเตอร์มาด้วย
สกูตเตอร์เพิ่งได้มาใหม่ วันเสาร์
อ๋อครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทะเลไกลๆค่ะพี่น้องยามมื้อแลง ยามค่ำ
ไม่ได้ไม่จะเอาไปก่อน
โอ้โหลมขนาดนี้พี่น้องหนาว <laughs> ลมหนาวพี่น้อง คุณนะ โอ้ย โอ้ยฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง คุณนะ บ่มีหาดเลยพี่น้องน้ำมันเต็มค่ะ เนี่ย มายังกลางเว้น น้ำมันก็ยังลดลงค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยหนาวพี่น้อง <laughs> อ่ะบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ หนาว คลื่นแห้งค่ะ คุณนะ คลื่นแห้งค่ะพี่น้อง
เอาคลื่นทะเล มาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยพู้นน่ะ ลมแรงคักค่ะ
ท้องทะเลยามเย็น เอ้ย โอ้ สัตว์บึ้มบึ้มแค่พี่น้อง
อ่า มาเล่นสกูตเตอร์ต่อบัดนี้พี่น้องคะ พู้น สกูตเตอร์ค่ะ อ่า ไป นี่ค่ะ นาวินเล่นสกูตเตอร์ค่ะพี่น้องสิเป็นทางย่างค่ะ ทางย่างแต่ว่าเราก็สามารถเล่นได้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ยบรรยากาศค่ะกำลังมืดค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือร้านอาหารโรงโรงโรงแรมค่ะพี่น้อง อ่า อันนี้มืดแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศมืดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ โรงแรมค่ะ เอา ยายจิ๋ม ย่างนำ พากันสิไปซื้อหยังน้อเนาะ เด็กน้อยค่ะ อ่ายายจิ๋มก็เป็นผู้ย่างนำก้นเขาค่ะพี่น้องค่ะย่างนำก้นหลานค่ะ สิเข้าไปซื้อไอติม นี่ค่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมากะพากันอยากกินไอติมค่ะพี่น้องค่ะ นะ
กลับมาตอนกลับไปเรื่อง
อ่าได้กินไอติมแล้วค่ะพี่น้อง อ่าได้ผู้ละถ้วยค่ะ แนวมักเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ อืมแซ่บหลาย นั่งอยู่คนละมุมค่ะพี่น้องพี่กับน้องนั่งอยู่คนละมุมค่ะกินไอติมค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มสิย่างไปหานาวิน แซ่บบ่ไอติมอ่ะ อร่อยไหมครับไอติมอ่ะ อ่ากินไอติมแล้วก็มาย่าง เล่นริมหาดต่อค่ะพี่น้องริมทะเลต่อค่ะ อันนี้ก็สิมีไฟเป็นช่วงๆค่ะพี่น้องพู้นน่ะ คลื่นก็ยังแรงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่พี่น้องก็สิอยู่กับธรรมชาติเลย นะคะโรงแรม เพิ่นสิบ่ตัดค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ พู้นต้นหนึ่งอยู่ในในพู้นพี่น้อง เพิ่นสิบ่ตัดต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะโรงแรม ไปแล้วค่ะ คนเล่นสกูตเตอร์ นะคะ ย่างนำบ่ทัน
ทำไมเขาเล่นอ่ะ
รอถ่ายคลิปก่อนนี่เดี๋ยวจระเข้จะมากินมันแล้วที
จระเข้
จระเข้จะมากินมันไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่น่าจะมาหรอกมันแรง
ดูแล้วจระเข้จะกินมันไม่อยาก
อ่าสะพานยายจิ๋มบ่ย่างไปค่ะมีตั้งแต่เด็กน้อยค่ะไป ยายจิ๋มก็เลยนั่งฟังเสียงคลื่นอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ลมแรงแรงหนาวพี่น้องหนาว เออ หนาวค่ะ ครับ เออเก่งมาก
ดูมือ มันเจ็บมาก
เออ
เห็น เห็น
น้อยเดียวน้อยเดียวไกลหัวใจอยู่
เห็น เห็นในรูปนี่นิดเดียวนะ แต่แต่ของจริงนี่มันใหญ่มาก
อ้าวเหรอ
จริง มันมันใหญ่มากแต่มันเจ็บอยู่
อ๋อ
เจ็บมาก
โอเคโอเคโอ้
พาสกูตเตอร์ สกูตเตอร์ปีนท้องซะแล้วพี่น้อง นะแหกโค้งค่ะ สกูตเตอร์แหกโค้งมือก็เลยเจ็บค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ